สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Amy here, and today I have greatest honor to be with Khun Noi of Human Health Network, the main organizer of Loma Run twenty twenty-five. And um, it's such a very exciting environment today,
Yes.
and I'm so excited to be here. And would you like to tell us more about this activity, Loma Run twenty twenty-five, the charity run organized by Human Health Network and Muang Pattaya? Please, Khun Noi, thank you very much.
อ่าโอ เค ครับก็สำหรับ LOMA Run on the Beach นะครับปีนี้เราจัดมาเป็นปีที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ ซึ่งการจัดงาน LOMA Run on the Beach เนี่ยเป็นการจัดงานวิ่งโดยความร่วมมือของเมืองพัทยา และก็สำนักการท่องเที่ยวเมืองพัทยาครับแล้วก็เพื่อหาเงินรายได้สำหรับมูลนิธิ
ค่ะ ค่ะ
เอช เอ็น เพื่อเด็กไทยครับ
ค่ะ
เอ่อของเราเนี่ยจะมีแข่งทั้งหมดสองระยะด้วยกันก็คือ
ค่ะ
ห้า กิโลและ สิบ กิโลครับ
ค่ะ
ซึ่งมีนักวิ่งเนี่ยมาร่วมกิจกรรมจากทั่วประเทศเลยนะครับในวันนี้ก็ประมาณ
โอ้
สองพันสามร้อย คน
สองพันสามร้อยคนนะคะ
ใช่ครับ มีสองพันสามร้อย คนที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
ค่ะ
สำหรับไฮไลท์งานของเราในวันนี้นะครับ เราก็มีการทั้งวิ่งถนนแล้วก็วิ่งที่หาดด้วยครับ
ค่ะ
วิ่งที่หาดด้วย
อ๋อ
พอวิ่งเสร็จแล้วนักวิ่งเนี่ยก็จะได้รับกางเกง finisher
ค่ะ
นอกจากได้เหรียญ finisher แล้วก็ได้รับกางเกง finisher ด้วยครับ
ค่ะ โอเคนะคะอ่าต้อง thank you so much ครูน้อย for giving us some information about this amazing charity run event, Loma Run twenty twenty-five, which is organized for the eleventh year already. And there are two types of runs, uh, five kilometers
Five kilo and
and,
eleven kilometer.
and eleven kilometers. And uh, we welcome all runners from all over Thailand to join us. And this year we already have more than two thousand twenty
Yeah.
already participants, which is so amazing. I, I would love to invite you all to join this special event, which will support Human Health Network, Pattaya Tourism Authority, and to better Pattaya together. Khun Noi is the real, the main organizer of this Loma Run twenty twenty-five, and I think he has some kind messages us. I think Khun Noi have some important messages to us why we are doing this and the aim of this special activity.
ครับสำหรับงานวิ่ง LOMA Run on the Beach นะครับเป็นงานวิ่งที่ทางมูลนิธิ เอช เอ็น เพื่อเด็กไทยเนี่ยเป็นการจัดงานโดยเด็กๆในมูลนิธิเองนะครับแล้วก็พนักงานของมูลนิธิเราไม่ได้จ้าง organizer เลยทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อว่าเราจะได้นำเงินทั้งหมดเนี่ยครับไปสนับสนุนงานของมูลนิธิ เอช เอ็น เพื่อเด็กไทยซึ่งเรามีสองโปรเจกต์หลักๆด้วยกันก็คือ
ค่ะ
ศูนย์การเรียนรู้อาเซียนที่เราจัดการเรียนรู้ให้กับเด็กๆข้ามชาติที่เข้ามาทำงานที่พ่อแม่เข้ามาทำงานในพื้นที่เมืองพัทยาและไม่สามารถเข้าสู่ระบบการศึกษาไทยได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และอีกหนึ่งโปรเจกต์ก็คือสถานคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กบ้านเอื้ออารีซึ่งเรามีเด็กอยู่ในความคุ้มครองดูแลเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบกว่าคน
โอ
ครับแล้วก็เด็กก็เรียนหนังสือด้วยรวมไปถึงโครงการทุนการศึกษาต่างๆที่มูลนิธิทำด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันเรามีเด็กที่ได้รับทุนการศึกษาเนี่ยตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาจนถึงมหาวิทยาลัย
ค่ะ
ซึ่งเงินจากการจัดงานในครั้งนี้ส่วนหนึ่งก็จะเอาไปมอบให้กับมอบให้กับทางมูลนิธิ เอช เอ็น เพื่อเด็กไทยเพื่อไปดำเนินงานโครงการด้วยครับ
อ่า Uh, uh, by joining this special activity, you help supporting the children in Human Health Network and all pure charity. I hope a lot of you, a lot of us, a lot of us will join this special event and please keep supporting Human Health Network in every special occasions and in every event because we really do it with our passion and pure heart. And thank you so much ค่ะคุณน้อยขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
เรียนที่มีผลการเรียนดีจะขาดแคลนทุนทรัพย์ค่ะ ทุนช่วยเหลือครอบครัวเพื่อการ มิสเตอร์โดนัลด์โรเบิร์ตแอนเดอร์สัน เมืองพัทยาก็เป็นเมืองท่องเที่ยว แต่ว่าเราพยายามที่จะทำให้เป็นเมืองที่เป็น
แปดจุดห้า กิโลและระยะ ห้า กิโลนะครับ
Running นะคะ สองหนึ่ง
All runners, please be reminded once again that
ห้าสี่สามสอง
Go!
ใช้เลนซ้ายมือธงสีแดงครับ Ten K keep right, five K keep left. ห้ากิโลใช้เลนซ้ายนะครับธงสีแดงครับ ห้ากิโลใช้เลนซ้ายนะครับสิบกิโลใช้เลนขวามือนะครับ สิบกิโลใช้เลนขวามือนะครับธงสีฟ้านะครับสองร้อยเมตรเส้นชัยครับ
สามสิบห้าถึงสามสิบเก้าค่ะ
สี่สิบถึงสี่สิบสี่ปีค่ะ
สี่สิบห้าถึงสี่สิบเก้าค่ะ
ห้าสิบถึงห้าสิบสี่ปี
ห้าสิบถึงห้าสิบสี่ค่ะวันทองนะคะงั้นก็ต้องรอ
ให้รายงานตัวด้วยนะคะ
ตอนนี้รางวัลออกรายงานตัวด้วยค่ะ
นะคะที่สังสูงได้นะคะ แล้วก็อยู่ที่เป็นก็คือจำเพียงซอยห้าค่ะ จะมีรถต่อแถวไปส่งท่านเนี่ย
ใช่ค่ะข้างหลังจะเป็นกองอำนวยการนะคะเราไม่สามารถ
ห้านาที ค่ะ คุณกมลวันค่ะทำเวลาค่ะ อาชีพสามของเรานะคะ
มองกล้องใหญ่เลย
ดีค่ะ
หันหน้าถ้วยรางวัล
โอ้เวลาไปได้ ยี่สิบเอ็ด นาทียี่สิบด้วยนะคะสวยงามมากหนึ่งสองนาทีค่ะ
หนึ่งสองสาม
เย
ค่ะ
้ กิโลเมตร เย้ Thank you ตลอดเว เมื่อวานเมื่อวาน ของพรีโหลดไปให้ได้ดูสิ
ลำดับที่หนึ่งสองสามเย้ สุดยอดค่ะ
สามสิบเก้าจุดสามสองนาที ค่ะ คุณพีรพัฒน์ค่ะ สามสิบเจ็ดจุดศูนย์หนึ่งนาที ขาแน่นมาก ให้ดูขานะ อย่างอื่นอย่าไปดูนะ มิสเตอร์มีมงด้วยอ่ะ Check check a crowd for her.
อะไรที่ไม่เคยเห็นเราจะได้เห็นนะวงการวิ่งมีมงกุฎแล้วนะคะวงการวิ่ง
คลิป